สวัสดีครับ เรามาดูคำทำนายของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ย้ำนะครับ การทำนายเป็นการทำนายแบบกว้างๆ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ใบที่1ครับได้ไพ่ ราชาไม้ นะครับไพ่ราชาไม้ ใบที่2ครับได้ไพ่6เหรียญ ใบที่3ครับได้ไพ่3ถ้วย นะครับมีการเลี้ยงฉลองเลี้ยงสังสรรค์หรือเปล่านะฮะ ใบที่4ครับได้ไพ่8ถ้วย นะครับได้ไพ่8ถ้วย ผมให้น้ำหนัก มีการเปลี่ยนแปลงงานนะเดี๋ยวมา ดูคำทำนายกันนะครับ เรามาดูกันที่ใบที่1กันก่อนนะฮะในใบที่1นี้เป็นไพ่ ราชาไม้นะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณลองสังเกตดูนะครับท่านผู้ชมลองสังเกตดูว่า ลักษณะตัวไพ่หน้าไพ่เนี่ยเป็นเหมือนกับเจ้านายนะครับที่กำลัง ยืนอยู่ในเรือนแล้วก็ เหลือบมองมาดู การทำงานนะครับก็เหมือนกับเป็นเจ้านายที่ คอยควบคุมและดูแล กระบวนการทำงานต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวมีนในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยหากคุณทำตำแหน่งหน้าที่นะครับเป็น ระดับหัวหน้างานนะครับระดับผู้บริหารเนี่ยในเดือนนี้เนี่ย คุณค่อนข้างจะมีเรื่องราวที่ต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับการควบคุมและก็การดูแลคนงานดูแลพนักงานมากเป็นพิเศษนะครับมุ่งเน้นกับการทำงานแล้วก็จริงจัง กับ โลกของการทำงานมากจนอาจจะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรื่องส่วนตัวหรือครอบครัวมากนักอันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงเวลานี้เนี่ย การทำงานต่างๆของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะครับแม้ว่าคนที่มาชมคลิปนี้บางคนคิดอยู่ในใจว่ายังเป็นระดับ เริ่มต้นนะฮะยังไม่ใช่เป็นเจ้าของธุรกิจยังไม่ใช่เป็นเจ้าคนนายคนอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าคุณอาจจะมีสถานการณ์ที่เรียกว่าได้รับมอบหมาย ให้ทำหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมการทำงานหรือ ประสานการทำงานต่างๆนะครับเรียกได้ว่าเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงในการรับผิดชอบหน้าที่บางอย่างนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของ การทำงานของแต่ละคนนะแม้ว่าจะเป็นคนที่เริ่มต้นทำงานเนี่ยบางครั้งมันก็มีเหมือนกันว่าเราได้ รับมอบหมายได้รับความไว้ใจนะครับในการดูแลโปรเจกต์ดูแลงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มีอำนาจนะมีอำนาจเรื่องนี้นะฮะมีอำนาจในการที่จะบริหารจัดการต่างๆนะครับ ไพ่ใบที่2ครับ ได้ไพ่6เหรียญนะครับ6เหรียญ สำหรับไพ่ใบนี้นะครับ บ่งบอกถึง ความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความมีน้ำจิตน้ำใจนะมันบ่งบอกถึงอะไรล่ะคือใบที่1กับใบที่2เนี่ยมันสอดคล้องกันมากเลยนะครับ คือการที่คุณเป็นเจ้าคนนายคนการที่คุณต้องคอยดูแลคน คอยจัดสรรเรื่องภารกิจหน้าที่เนี่ยส่วนหนึ่งคุณสิ่งที่คุณต้องมีก็คือเรื่องอะไรครับ เรื่องของน้ำจิตน้ำใจฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องเป็นเจ้านายที่ค่อนข้างมีความเมตตาและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น จากภาพนี้นะครับหากคุณเป็น ผู้บริหารงานนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับแล้วก็มีการ ให้คนงานให้พนักงานเนี่ยมาทำงานในช่วงวันหยุดพวกนี้นะครับ สิ่งที่คุณควรจะให้ได้ก็คือเรื่องของ ค่าตอบแทน นะฮะเงินนอกเวลาหรืออย่างน้อยที่สุดมันอาจจะไม่ใช่ เรื่องราวใหญ่โตอะไรนะครับอาจจะมาเรียกได้ว่ามาช่วยงานสักนิดนึงนะฮะรายตามงานวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ โอเคแหละก็เป็นเรื่องของน้ำจิตน้ำใจเนาะเมื่อเขามีน้ำจิตน้ำใจมาช่วยงานเรามา support เราเนี่ยเราก็ต้อง support เขานะครับคุณอาจจะให้เป็นเรื่องของ น้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่เรียกว่าเป็นเงินในระบบไม่ใช่ว่าวันละ600บาทวันละ400บาทอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็เลี้ยงข้าวหรือว่าให้การสนับสนุนเขาสักนิดนึงนะครับเพราะว่าไพ่6เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีการแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันนะ คุณอยากได้คนมาช่วยผลักดันงานของคุณให้สำเร็จเนี่ยคุณก็ต้อง support เขาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการบอกชาวมีนว่า เราควรทำอะไรที่มันแบบ สมเหตุสมผลสมน้ำสมเนื้อนะครับให้เขามาทำงานให้เขามาช่วยงานก็ควรจะให้เขาได้รับสิ่งอะไรตอบแทนไปบ้าง นะฮะ หรือไม่ก็อีกมุมนึงนะ เดือนนี้ชาวมีนเนี่ยน่าจะได้ มีคนมาขอความช่วยเหลือ อีกลักษณะหนึ่งนะครับถ้าคุณไม่ได้มองเรื่องงานนะอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องของตามตรงนะก็น่าจะเป็นเรื่องของการ ขอยืมเงินน่ะพูดตามตรงเลยจากหน้าไพ่นะครับเดือนนี้อาจจะมีการ ถูกยืมเงินจากคนที่เรารู้จักคนที่เราคุ้นเคยนะครับหรืออาจจะเป็นการขอให้ช่วยซื้ออย่างเงี้ยคือไม่ได้มาขอเปล่าๆหรอกขอให้ช่วยซื้อแต่บางที สิ่งของที่ขอให้ช่วยซื้อเราเองก็ไม่อยากต้องการเงี้ยนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่การพิจารณานะครับถ้าคุณ คิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันช่วย ต่อยอดให้ชีวิตเขาอยู่รอดได้หรืออะไรได้ก็ลองพิจารณาดูอันนี้ผมไม่ตัดสินแทนใครนะครับเนาะก็เป็นคำแนะนำนะครับ ใบที่3ครับได้ไพ่3ถ้วยครับ ไพ่3ถ้วยนี้บ่งบอกถึงเรื่องของการเข้าสังคมเนี่ยมันโยงกันนะเกี่ยวกับไพ่6เหรียญนะครับผมให้อีกมุมหนึ่งก็คือ ชาวมีนเนี่ยน่าจะได้ มีการร่วมงานสังคมหรือหากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจมีลูกน้องเยอะๆนะครับเป็นผู้บริหารเนี่ยมันอาจจะต้องมี ผมนึกออกละให้นึกภาพอย่างนี้นะครับ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับคุณให้พนักงานมาทำงานพิเศษนอกเวลานะครับสุดท้ายแล้วคุณอาจจะต้องมีการ จัดเลี้ยงนะครับจัดเลี้ยงฉลองให้กับพนักงานนิดนึงว่ามาช่วยทำงานแล้วนะครับเลี้ยงมื้อเย็นสักมื้อนึงให้พนักงานหรือพาพนักงานไปร่วมเลี้ยงฉลองนะครับเพราะว่าไพ่สามถ้วยเนี่ยมันชัดเจนว่ามันมีการเรื่องของร่วมเลี้ยงฉลองนะครับหรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ชาวมีนเนี่ยจะได้ร่วมงานมงคลงานเลี้ยงฉลองต่างๆนะครับในเดือนนี้แต่การร่วมงานก็ นึกภาพถึงการไปร่วมงานแล้วต้องใส่ซอง ประมาณนี้นะครับคือมันมีเรื่องของการ บริจาคการช่วยเหลือการให้เงินสนับสนุนแล้วก็มีเรื่องของการเลี้ยงฉลองด้วยเนาะอันนี้ก็ถ่ายเพิ่มไปว่า อาจจะมีเรื่องของการ ใส่ซองเพื่อไปร่วมงานมงคลต่างๆใช้คำนี้แล้วกันนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับไพ่ใบสุดท้ายมันบอกมาชัดเจนว่าคุณมีไพ่8ถ้วยนะครับไพ่8ถ้วยคืออะไร คือ การถอยออกมาจาก สถานที่หรือจุดจุดหนึ่งนะครับบางทีแล้วการเลี้ยงฉลองตรงนี้ สำหรับชาวมีนบางคนนะฮะ จากหน้าไพ่ทั้ง4ใบผมเชื่อมโยงได้อีกเหตุการณ์หนึ่งคือ การเลี้ยง ฉลองส่ง ตัว คุณเอง นะฮะ ก็คือคุณ อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ไปทำงานที่ใหม่ได้ไปทำงานในตำแหน่งที่สูงขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็มีการเลี้ยงฉลองเลี้ยงสังสรรค์กันนะครับเพื่อที่จะ ส่งตัวคุณไป ยังที่ต่างๆนะอันนี้มองได้อีกมุมหนึ่งก็คือ คุณต้องออกจากงานเดิมหรือต้องหลุดพ้นจากสภาพงานตำแหน่งเดิมเพื่อไปทำงานตำแหน่งใหม่และเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นนะเพราะคุณได้ราชาไม้นะฮะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยกับชาวมีนที่ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปทำงานตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับเจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับเดือนนี้ผมบอกเลยว่า มันจะหนักไปทางการให้เงินช่วยเหลือมากกว่าการหารายได้นะครับในเดือนนี้เนี่ย ถ้าจะแก้เคล็ดนะครับคุณลองจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือคนอื่นนะครับบางคนอาจจะเป็นในรูปของการบริจาคการทำบุญก็ได้นะครับเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนะครับเพราะว่ามันมีแนวโน้มสูงครับที่คุณจะใช้เงินเพื่อ 1 เพื่อการทำงานนะครับ 2 เพื่อการช่วยเหลือสนับสนุนหรืออาจจะถูกยืมเงินก็ได้นะฮะอย่างที่ทายไปตอนแรกนะครับ 3 ครับเพื่อการเลี้ยงฉลองเลี้ยงสังสรรค์นะฮะมีการไปร่วมงานมงคลที่ต้องใส่ซองทั้งหลายเนี่ยมีโอกาสนะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้สำหรับเรื่องการใช้เงินนะครับ เรื่องการลงทุนอะไรพวกนี้ ยังประคับประคองไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่โชคลาภในแง่ของโชคลาภทำการเงินแบบเงินเข้ามาฟุกๆเนี่ยยังไม่มีนะครับสำหรับเดือนนี้หนักไปทางการจ่าย เดือนนี้ผมบอกว่าหนักไปทางการจ่าย แต่เป็นการจ่ายเพื่อการเลี้ยงฉลอง เพื่อความสุข เพื่อความเจริญก้าวหน้า หรือเพื่อการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้กับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks กันได้นะครับสำหรับวันนี้madutarot สวัสดีครับ